เซ็กไม่แซบนักบอลคนดังเจอเมียนางแบบแฉสนั่น ชอบเล่นหนอนมากกว่านอนกับเมีย เซ็กไม่แซบนักบอลคนดังเจอเมียนางแบบแฉสนั่น ชอบเล่นหนอน ตัวเอง มากกว่านอนกับเมียสุดระเหียเพลียแคมขอยุติรัก 8 ปีหาผัวใหม่กวาดอยากย่ายให้ที มิสยูโร 2016 แหกผัวนักเตะชาวสวิตเซอร์แลนด์ชอบแอบสไลด์หนอนชาเขียวไม่ยอมเล่นขย่มเตียงด้วย ถึงขั้นเซ็นใบหย่าพาบ้านแตกทำเอา ชาวเน็ตจับกลุ่มเมาส์มอยเมื่อเซ็กผัวมันไม่เร้าก็ต้องเอาคนใหม่จริงไหมสาว พร้อมทั้งตั้งคำถามแล้วเกิดอะไรกันแน่ทั้งที่แม่นางแบบออก จะเอ็กซ์หึงสะบึมโบขนาดนี้อีสามีตัวดียังชักไส้กรอกรัวๆไม่ยอมคั่วกับเธอ แถมตบท้ายด้วยคำตอบที่มาจากทฤษฎีสมคบคิดไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอม สาวสวยสุดเอ็กซ์รายนี้เธอมีชื่อว่าแอโยนาซูเลชมานีเป็นนางแบบสาวชาวแอลเบเนียวัย 36 ปีโดยเธอเคยถูกพูด ถึงเป็นอย่างมากในการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2016 ที่ประเทศฝรั่งเศสหลังจากสวมใส่ชุดรัดรูปอวดอกตุ้มและอุ้มเด็กน้อยเข้ามาชมเกมแข่งขันในครั้งนั้นจนสื่อทั่วยุโรปต่างยกให้เธอเป็นมิสยูโร 2016 ซึ่งจริงๆแล้วเธอคือภรรยาของนักฟุตบอลคนดังอย่างเบลริมเซไมลี่นั่นเอง แต่แล้วเรื่องราวของเธอก็เป็นที่โจษจันอีกครั้งในโลกออนไลน์ หลังเธอออกมาเปิดโปงเบื้องลึกความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงในระยะเวลา 8 ปีของเธอกับสามีว่ามันมีเรื่องลับๆฉาวๆกลิ่นคาวคลุ้งเกิดขึ้นนั่นเองสื่อทั้งหลายต่างนำเรื่องของเธอมาขยายความจนเป็นข่าวดังไปทั่วยุโรปรายการทีวี LE Capitaine ของอิตาลีเจาะลึกถึงสาเหตุที่นางแบบสาว X แตกครอบครัวพังทลาย โดยแอโยนาซูเลชมานีเมาอดีตสามีของฉันไม่ชอบมีเซ็กกับฉัน แต่เขาชอบช่วยตัวเองมากกว่า ซึ่งทั้งคู่นั้นเลิกรากันเมื่อต้นปี 2018 ที่ผ่านมาเธอได้กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทันที โดยเธอบอกว่าทุกวันนี้ฉันมีอิสระ และมีความสุข บอกได้เลยว่าการเป็นเมียนักฟุตบอลมันยากขนาดไหน คุณทั้งละเลยชีวิตและต้องเปลี่ยนประเทศเมื่อเปลี่ยนงาน แต่เขายังคงเป็นพ่อของลูกๆ และฉันก็ยังเคารพเขา แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้รักเขาอีกต่อไปแล้ว และนั่นก็ทำให้เราทั้งคู่จึงตัดสินใจแยกทางกันสำหรับแอโยนาซูเลชมานีเธอก็เป็นคนดังทั้งในอิตาลีและบ้านเกิดของเธอหลังจากที่ได้คบหาอยู่กับแข้งดังมานานหลายปี แต่อย่างไรก็ตาม ภาพจำเก่าๆของแฟนๆส่วนใหญ่ที่มีต่อเธอนั้นก็คือการที่เธอได้สวมใส่ชุดรัดรูปสีแดงอุ้มเจ้าหนูลวนลูกน้อยเข้าชมเกมยูโร 2016 นั่นเอง ด้านชาวเน็ตเมื่อรับรู้ถึงความลับใต้เตียงของนักฟุตบอลสุดเท่ก็ต่างพากันซุบซิบพร้อมตั้งคำถามว่าเหตุใดนักฟุตบอลที่มีภรรยาสวยเวอร์ขนาดนี้ยังต้องแอบใช้มือเล่นของตัวเองจนเป็นต้นตอของความบาดหมางใจสุดท้ายต้องเลิกรากัน บ้างก็ตั้งสมมุติฐานว่านางแบบสาวอาจ จะไม่แซบอย่างภาพที่เห็นก็เป็นได้ บ้างก็มองว่าฝ่ายชายอาจจะติดรสชาติจากเซ็กด้วยมือตัวเอง เพราะบางทีต้องห่างภรรยาไปซ้อมในต่างถิ่นบ่อยๆ หรือแม้แต่ก็สงสัยในเพศสภาพของหนุ่มนักบอลว่าอาจจะเป็นเพศทางเลือกและอื่นๆ ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถระบุความจริงได้นอกเสียจากเจ้าตัวนั่นเอง